อ๋อแล้วไปกิน
ทำอะไรลูก ขาม ทำอะไร
ซื้อมาแล้วกลับมากินบ้านเหรอ
มันคืออะไร
มันต้องกินสดๆใช่ไหมแก
คืออะไร
ฉันฉันไม่กิน
ฮะ
ฉันไม่กินนะเนี่ย
อะไรล่ะ เศษอะไรเที่ยวหากินมั่วนะ มันกินได้ป่ะ มันของกินเหรอ มันคืออะไร มันคืออะไรล่ะลูก ไหนแม่ดูสิ โอ้ มันกินไม่ได้ นี่นี่นี่เอาในบ้านเรา เอาในบ้านเราแล้ว มันคือเมล็ด เมล็ด อินทผลัม มา มาเอาในบ้านลูก มาเอาใน
ไม่ลองเลยนะ
มันไปไหนแล้ว โอ้โอ้โอ้
ขนาดหอยแครงนะลวกนะลุงยังต้องให้สุกเลย
เก่งเว้ย ออกมาจนได้ อ๋อ มันก็อยากเล่นนะ ทำอะไรกัน นะ อย่าทะเลาะกันนะ
สวยตรงไหน
เล่นอะไรกันเนี่ยลูกฮะ หนวกหูจริงๆเลย ที่อื่นมีเยอะแยะไม่เล่น เล่นในถุง